อาริยา เมตายา สู่การเป็นอาริยา เมตายา เล่มหนึ่ง บทที่ 18 ออกซิเจน ผมลืมตาขึ้นมา ในวันเช้าวันใหม่ ท่ามกลางเสียงนกและสรรพสัตว์น้อยใหญ่ ที่ดัง แซ่แซงอยู่ภายนอก คืนที่ผ่านมา ผมได้รู้สึกเหมือนกับสมองนั้นถูกชักดาว ผมไม่ฝัน ไม่มีการตกใจ ตื่นกลางดึก ไม่มีอะไรทั้งสิ้น ตั้งแต่หลับไปเมื่อคืน มารู้สึกตัวอีกทีก็เช้าแล้ว ผมค่อยๆลุกขึ้นมาจากเตียง ขณะที่มีแสงสว่าง ลอดเข้ามา จากเชิง ชายใต้หลังคา เล็กน้อย จึงทำให้ทั้งห้องสว่างพอที่จะเห็นอะไรต่อมีอะไรได้อย่างชัดเจน ห้องนอนนี้ถึงแม้จะ ทำขึ้นจากเครื่องมือง่ายๆ เช่น ไม้ที่ใช้ประกอบเป็นเตียง ก็มีลักษณะของการ ถากด้วย แขวนแทนการ เลื่อย ทำให้เห็นผิวของมันเป็นรอยคลื่น ซึ่งก็ดูสวยไปอีกแบบ แต่ถึงแม้ว่าพื้นบ้านที่นี่จะเป็นเพียงกระเบื้องดินเผาธรรมดาธรรมดา แต่มันก็ดูสะอาดสะอ้านไม่มีฝุ่นละอองเลยแม้แต่น้อย ผมค่อยๆแหวกผ้าม่านที่กั้นประตูออก เห็นนาภากำลังง่วงอยู่กับ การเตรียมอาหารเช้าอย่างขมักเขม้น อรุณสวัสดิ์ค่ะ นาภากล่าวคำทักทายก่อนที่ผมจะก้าวออกจากห้องเสียอีก เหมือนเธอรู้ว่าผมนั้นตื่นแล้วได้สักพัก อรุณสวัสดิ์เช่นกันครับ ผมตอบ เป็นอย่างไรบ้างคะ หลับสบายไหมคะ นาภาถามต่อ หลับเป็นตาย ไม่ฝันอะไรเลยครับ ผมตอบและรู้สึกแปลกใจเล็กน้อยว่าทำไมถึงเป็นเช่นนั้น อาจจะเป็นเพราะว่าเมื่อวานผมเหนื่อยกับการเดินทางขึ้นเขามามั้งครับ ผมตั้งข้อสังเกต นั่นก็เป็นเหตุผลหนึ่งค่ะ แต่ที่จริงแล้วความฝันนั้นเป็นผลผลิตของจิตวิญญาณที่เขากำลังพยายามจะสื่ออะไรกับคุณ การที่คุณไม่ฝันนั้นหมายความว่า เขาได้บรรลุเป้าหมายอะไรบางอย่างแล้ว เธอแสดงความเห็น จริงหรือครับ คุณรู้ไหมครับว่าเขาบรรลุเป้าหมายอะไร ผมถาม ฉันคิดว่าอีกไม่นานคุณก็จะรู้เอง นาภาตอบ ระหว่างที่คุยกับนาภา ผมก็ได้ยินเสียง ผ่าฟืนดังอยู่นอกบ้าน คุณมีนอยู่ข้างนอกหรือครับ ผมถามนาภา ค่ะ งั้นเดี๋ยวผมขอตัวออกไปคุยกับเขาหน่อยนะครับ เชิญตามสบายค่ะ ผมเดินไปที่ประตูเพื่อจะออกไปทักทายกับมีน ทันทีที่พ้นออกจากตัวบ้าน ผมก็สัมผัสกับอากาศที่หนาวเย็น ผิดกับในตัวบ้านที่อุ่นสบาย ความหนาวกระทบผิวกาย จนผมนั้นอยากจะกลับเข้ามาในบ้านแบบเดิม แต่คิดว่าไหนๆก็ออกมาแล้ว จึงกอดอกแล้วรีบเดินตามเสียงผ่าฟืนของมีนไป เขาอยู่ห่างจากตัวบ้านไปประมาณ 20 เมตร อยู่ในผิงเล็กๆ ที่ใช้สำหรับเก็บฟืน และท่อนไม้น้อยใหญ่ อรุณสวัสดิ์ครับ ผมทักทายมีน อรุณสวัสดิ์ครับ เป็นไงบ้างครับ กับการนอนที่โลกคู่ขนานในคืนแรก มีนหันมาตอบผม พร้อมกับยกแขนเสื้อซับเหงื่อที่หน้าผาก ผมคิดว่าผมนอนอิ่มสุดๆ เหมือนได้นอนมาสัก 2-3 คืนเลยครับ ผมตอบพร้อมกับสูดอากาศเข้าปอดลึกๆ ความแตกต่างที่ไม่เหมือนกันอีกอย่างระหว่างดาวโลกของคุณกับดาวโลกของผมคือ ปริมาณของออกซิเจนในอากาศครับ เหมือนที่ผมได้อธิบายเกี่ยวกับขบวนการการระเบิดของก้อนธาตุออกซิเจนในแกนกลางใต้เปลือกโลกที่มันมีอย่างต่อเนื่องนั้น มันจึงทำให้ชั้นบรรยากาศในโลกของผมมีออกซิเจนหนาแน่นเป็นพิเศษ ไม่เพียงแต่แค่มีอากาศบริสุทธิ์เหมาะกับการดำรงชีวิตเท่านั้น โลกนี้ยังมีการคงอยู่ของพื้นผิวโดยไม่เคยมีอะไรเปลี่ยนแปลงเลยตั้งแต่แรกอีกด้วย ดังนั้นภูมิประเทศของที่นี่จึงไม่มีที่ไหนเลยที่จะเป็นหน้าผาสูงชันที่เกิดจากการหักหรือยุบตัวของแผ่นเปลือกโลก ผิดกับโลกของคุณที่สามารถเห็นพบภูมิประเทศที่มีลักษณะดันขึ้นหรือยุบตัวลงได้ทั่วไป เช่น จากที่เคยเป็นก้นทะเลก็ถูกดันขึ้นเป็นยอดเขาสูง หรือจากภูเขาสูงจมอยู่ลงสู่ก้นทะเล ถ้าย้อนกลับไปดูเวลาในอดีตทุกอย่างมีวัฏจักรการเกิดของสิ่งเหล่านี้อยู่เป็นประจำ และในช่วงเวลาที่มนุษย์ที่โลกของคุณมีการปลดปล่อยคลื่นความถี่ด้านบวกออกมาได้น้อยเป็นประวัติการณ์ โลกของคุณก็จะเกิดสภาวะการขาดออกซิเจนอย่างรุนแรง นอกจากก๊าซออกซิเจนจะลดต่ำลงมากจนไม่มีแรงดันให้แผ่นเปลือกโลก คงรูปได้แล้ว มันก็ยังไม่มากพอที่จะขับดันก๊าซอื่นๆที่เป็น มลภาวะในชั้นบรรยากาศ โลก ได้หลุดลอยออกไปในอวกาศได้อีกด้วย มันจึงเกิดการสะสมของก๊าซไม่พึงประสงค์เหล่านั้นจนกลายเป็นแผ่นหนาๆ ซึ่ง สภาวะการเช่นนี้จะทำให้อุณหภูมิในโลกของคุณสูงขึ้นไปเรื่อยๆ จนในที่สุดมีนหยุดพูดแบบกระทันหัน ในที่สุดอะไรหรือครับ ผมรีบถามต่อ ในที่สุดมวลของน้ำแข็งที่มันเคยอยู่ที่ขั้วโลกทั้งสองของคุณก็จะเกิดการเปลี่ยนแปลงสถานะ เมื่อมันไม่อยู่ในที่ที่มันควรอยู่ โลกของคุณจึงไม่สมดุล หรือและเมื่อไม่สมดุล มันจึงจำเป็นต้องปรับตัวเพื่อดำรงอยู่อีกครั้ง ซึ่งจะเป็นขบวนการของการปรับสภาพเพื่อการเริ่มต้นใหม่ โดยผู้อาศัยด้านบนโลกคุณอาจจะได้รับการกระทบรุนแรงในเร็วๆนี้ โลกของคุณมีขบวนการปรับตัวแบบ นี้มานานแล้วอย่างน้อย 4 ครั้ง และครั้งนี้น่าจะเป็นครั้งรุนแรงที่สุด มีนพูดด้วยน้ำเสียงเศร้าๆ หมายความว่าหายนะทางธรรมชาติที่เกิดขึ้นบนโลกของผม นี้มาจากการที่มนุษย์ปลดปล่อยคลื่นความถี่ด้านบวกออกมาอย่าง ได้ออกมาน้อยนะผม อย่างนั้นหรือครับ ผมถามใช่ ตอนนี้ถือว่าน้อยมาก เข้าขั้นวิกฤตด้วย นอกจากคลื่นความถี่ด้านบวกจะน้อยแล้ว มนุษย์ยังปล่อยคลื่นความถี่ด้านลบออกมาอีกต่างหาก ซึ่งตรงนี้ถือว่าเป็นผลเสียกับก้อนธาตุออกซิเจนใต้โลกโดยตรง คือก้อนธาตุนี้ก็จะเก็บกักคลื่นลบนี้ไว้ในตัว เมื่อสะสมไว้มากๆ ก้อนธาตุนี้จะข้น หนึบมากขึ้น ซึ่งจะมีผลทำให้อัตราการบิดตัวหรือการไหลเวียนนั้นยากขึ้น เราอย่าเพิ่งคุย กันเรื่องนี้เลยครับ ผมแค่อยากจะอธิบายสาเหตุที่ว่าทำไมอากาศที่นี่ถึงมีคุณภาพมากกว่าโลกของคุณแค่นั้นเอง เขาตัดบท แต่เรื่องนี้กำลังเป็นปัญหาใหญ่ของโลกผมเลยนะครับ ผมพูดเพราะรู้สึกเป็นห่วงคนบนโลกผม แสดงว่าคุณยอมรับใน เหตุผลเรื่องที่ผมอธิบายไปเมื่อวานแล้วใช่ไหมครับ มินทวงถามเรื่องที่ผมไม่ยอมเชื่อสิ่งที่เขาพูดเมื่อคืน อ๋อ ผมอึดอัด ที่จริงผมก็ไม่แน่ใจกับสิ่งที่เขาอธิบายมาเมื่อคืนสักเท่าไหร่ แต่พอได้สัมผัสกับความแตกต่างด้านภูมิอากาศและภูมิประเทศของโลกนี้อย่างจริงจัง มันจึงทำให้ผมรู้สึกว่าสิ่งที่เขาพูดนั้นมีเหตุผล ครับ ผมตอบแบบอ้อมแอ้ม ผมอยากรู้ว่า พอจะมีทางช่วยให้โลกของผมพ้นจากวิกฤตครั้งนี้ไหมครับ ผมถาม มีแน่นอนครับ ที่จริงปัญหานี้ไม่ใช่ไม่มีวิธีแก้ แต่มันอยู่ที่พวกคุณพร้อมจะแก้ก้นหรือเปล่า มากกว่า เขาตอบสวนกลับมา วิธีแก้นั้นง่ายมาก ตอนนี้คนทั้งโลกของคุณ ร่วมกัน ผลิตคลื่นความด้านบวกออกมาได้มากที่สุด ด้วยการมอบความรักให้กันและกัน เอื้อเฟื้อเผื่อแผ่กัน สามัคคีเป็นน้ำหนึ่งใจเดียว ให้อภัยกัน ไม่ก้าวล่วงซึ่งกันและกัน ไม่ฆ่ากัน ไม่เบียดเบียนกัน เขาแนะนำ ดังที่มีศาสดาในอดีตของคุณบางคนเคยพูดไว้ว่า เมตตาธรรมค้ำจุนโลก ซึ่งก็คือคลื่นความถี่ด้านบวก คือความรักความเมตตานั่นเองที่ช่วยค้ำจุนโลกของคุณ เขาเสริม มันเป็นเรื่องธรรมดามากๆ ถ้าเป็นที่โลกของผม เขาพูดเสริม แต่คุณลองวิเคราะห์ดูดีๆ เวลานี้ที่บนโลกของคุณมีการตักตวงผลประโยชน์จากธรรมชาติกันอย่างมากมาย คนที่รวยก็รวยจนล้นฟ้า แต่คนที่จนก็แทบจะอดตาย เป็นไปได้ไหมที่เขาจะเอื้อเฟื้อกัน มีการทำสงคราม แบ่งแยกดินแดน แบ่งแยกประเทศ แบ่งแยกแม้กระทั่งศาสนา เป็นไปได้ไหมที่จะ ให้เขาเลิกทำสงคราม หันมารักกัน มีการ เข่นฆ่าสัตว์น้อยใหญ่เป็นจำนวนมากในหนึ่งวันเพื่อใช้เป็นอาหาร เป็นไปได้ไหมว่าเขาเหล่านั้นเลิกเบียดเบียนกัน คุณคิดว่าพวกเขาจะทำได้ไหม และต้อง ทำให้รวดเร็วด้วยนะครับ เพราะเวลาเหลือน้อยเต็มทีแล้ว เขาอธิบาย อ๋อ แต่บนโลกของผมก็มีคนดีๆ มีเมตตา ทำบุญ ทำทานกันอยู่นะครับผมแย้ง ครับผมเดี๋ยวเราจะมาต่อบทต่อไปกันกำลังสนุกสนานเลยนะผมก็หวังว่าสิ่งที่ผมสื่อออกไปจะทำให้พี่ทุกท่านฟังแล้วเกิดความเข้าใจกระจ่างแจ้ง หากข้าพเจ้าทำแล้วเกิดความไม่เข้าใจไม่กระจ่างแจ้ง กราบวิงวอนบรมครูครูบาอาจารย์ทุกพระองค์ประสิทธิเสริมเติมปัญญากับพี่ทุกท่าน ฟังแล้วเกิดความกระจ่างแจ้งเจริญสุขเจริญธรรมขอบพระคุณครับ